ใครที่กำลังมองหาหูฟังเล่นเกมคุณภาพยอดเยี่ยมแถมดูดีด้วยดีไซน์เรียบหรูตามสไตล์ ทางเราก็หยิบหูฟังเกมมิ่งตัวใหม่ล่าสุดและเป็นหูฟังเกมมิ่งตัวแรกจากแบรนด์ B&O อย่าง Beoplay Portal มาแนะนำกันด้วย ทั้งเสียงคุณภาพดีฟีเจอร์การใช้งานก็ครบถ้วนครับอย่าง ANC แถมตัวนี้ดีไซน์ออกมาเพื่อใช้งานกับเครื่องเล่น Xbox โดยเฉพาะ กับราคาค่าตัวตัวนี้ครับ 23,900 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในด้านของดีไซน์นะครับ Beoplay Portal ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกับหูฟังรุ่นอื่นๆจากซีรีส์ Beoplay เลย โดยสีให้เลือกนะครับเขาจะมี 3 สีจะมีสีดำ สีเทาอ่อน และสีน้ำเงินกรมท่า วัสดุตัวหูฟังเป็นหนังแบบพรีเมียมบุด้วย memory foam ด้านใน ก้านหูฟังเป็นอลูมิเนียมครับ ด้านบนบุผ้าสวมใส่สบายไม่อึดอัดเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นอยู่แล้วครับในด้านการสวมใส่แล้วก็ดีไซน์นะครับ ส่วนในด้านการใช้งานต่างๆ ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ทั้งบนตัวหูฟังที่เป็นระบบสัมผัส หรือถ้าอยากจะปรับ EQ เพิ่มเติมครับ ตัวนี้รองรับการปรับแต่งในแอปพลิเคชัน Bang on Olufsen ด้วยนะครับ แถมยังไม่พอครับ ตัวนี้ยังจำลองเสียงแบบ Dolby Atmos ได้ด้วยครับ เรียกได้ว่าฟีเจอร์ครบถ้วนครับ และด้วยความที่ตัวนี้ครับเป็นหูฟังไร้สายนะครับแบตเตอรี่เรียกได้ว่าอึดมากๆนะครับใช้ ANC ไปด้วยเนี่ยใช้งานได้นานถึง 24 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เรียกได้ว่าอยู่ยาวๆได้ทั้งวันครับ ในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบหลังปิดมาพร้อมกับระบบ Active Noise Cancelling ซึ่งจากที่เราทดลอง ANC ของเจ้า Beoplay Portal นะครับ เรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ยอดเยี่ยมมากๆ สเปค driver นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคแบบ Electrodynamic บวกกับ Neodymium Magnet ขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับ ขับเสียงได้ในช่วง 20 Hz ถึง 22 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แถมยังให้เสียงระดับ High Res ได้อีกด้วย ใน part ของการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายวิธีนะครับ ก็หลักๆเลยครับ ใช้ Xbox Wireless ได้เลย ใช้บลูทูธเวอร์ชัน 5.1 รองรับสัญญาณ aptX Adaptive หรือว่าจะใช้งานแบบมีสายนะครับ ตัวนี้ใช้ Audio 3.5 มิลลิเมตรก็ใช้ USB-C สำหรับเชื่อมต่อกับ PC และเกมคอนโซลอื่นๆ ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าการเชื่อมต่อตัวนี้ครบครันแน่นอนครับสำหรับเรื่องเสียงนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ครับก็มาจากไมค์เจ้าตัว B&O เลยนะครับ เรียกได้ว่าเสียงไมค์คมชัดมากๆนะครับ เป็นหูฟังเกมมิ่งใช้สื่อสารกับเพื่อนได้ดีครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะไม่มีไมโครโฟนยื่นออกมา ก็รับเสียงพูดได้ค่อนข้างคมชัดทีเดียว เอาไปคุยเล่นกับเพื่อนในเกมได้น่าจะ สบายหายห่วงเลยครับ โอเคครับ เข้าสู่เรื่องเสียงกันเลย หูฟังตัวนี้เสียงก็จะออกไปในโทนอุ่นๆ เบสจะไม่หนักมากเท่าไหร่ครับ เรียกได้ว่าฟังได้เพลินๆ เสียงกลางเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของสไตล์ B&O อยู่แล้วครับ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี เสียงนักร้องชัดเจนไม่โดนเครื่องดนตรีกลบ สามารถขับเสียงเอฟเฟกต์ภายในเกมต่างๆออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับ เสียงสูงดีอยู่แล้วครับ B&O สายกริบแล้วก็เป็นเสียงสูงที่ค่อนข้างพุ่งทีเดียว โดยรวมใช้งานดูหนังฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมก็ดูสนุกแล้วก็เสียงค่อนข้างพรีเมียมทีเดียว ซึ่งโทนเสียงโดยรวมก็เอาไปใช้ได้ทั้งหมดครับ ทั้งเล่นเกมดูหนังฟังเพลงก็เรียกได้ว่าดีมากๆ แถมตัวนี้ยังสามารถปรับแต่ง EQ ผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย สรุปรวมๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้หูฟังดีไซน์สวย เสียงดี ดูหนังเล่นเกมไม่ delay ครับ แต่ขอฝากไว้นิดนึงครับ ถ้าอยากเล่นเกมโดยเชื่อมต่อแบบไร้สาย โดยไม่ใช้บลูทูธเนี่ย อาจจะต้องหา dongle ซื้อแยกมาใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่แถมมาให้ในกล่องนะครับ แล้วก็หากใครดูรีวิวแล้วสนใจหูฟังตัวนี้ครับ beoplay Portal ราคา 23,900 บาท ก็คลิกเข้าไปดูที่ www.mercular.com ได้เลยครับ ส่วนใครที่ชอบรีวิวของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามเราได้ที่ด้านล่างแล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้า สวัสดีครับ